นี่ที่นั่งเธอนะยังมีงานเก่าค้างอยู่บ้างก็เรียนรู้งานเอา
ครับ
แล้วงานอ่ะส่งภายในเย็นนี้นะ
ครับ
ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ
สวัสดีครับพี่ หยิ่งจังวะไม่คุยด้วยเลย พี่ครับ พี่ พี่
ฮะ ว่าไงนะ
สวัสดีครับผมไอ้นะเพิ่งมาทำงานใหม่ครับ
อ๋อเออพี่ชื่อนายนะอยู่ฝ่ายอาร์ตนี่ถ้าเกิดเป็นไปได้น้องก็อย่าเสียงดังนะพอดีว่าพี่ใช้สมาธิอะ
ครับ โหงานค้างเยอะมาก คนเก่าเขาตายเหรอวะทิ้งงานไว้เยอะขนาดเนี้ย จะทำยังไงให้ทันวะ
ก็ใช่นะสิ ฉันยังทำงานไม่เสร็จเลยดันหัวใจวายตายซะก่อน
โอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วฉันจะถามใครได้เนี่ย
ทำอะไรของแกวะเนี่ย หัวข้อมันอยู่ตรงนี้ พิมพ์พิมพ์ลบๆอยู่นั่นแหละ ไอ้บ้าเอ้ย พิมพ์3ตัวลบ4ตัววันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย
เอาวะส่งเลยแล้วกันเหลืออีกตั้งหลายงานเนี่ย
เฮ้ย ส่งเลยได้ไง พิมพ์ผิดพิมพ์มั่วขนาดนั้นอ่ะ ไม่เช็คหน่อยเหรอ อ่า โดนพี่หน่องด่าแน่ ตายตาย ตายซ้ำตายซ้อนอยากจะตายวันละหลายสิบรอบ เห็นแล้วเหนื่อยใจ
เรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
มานั่งก่อนสิ นี่เธอทำงานภาษาอะไรผิดพลาดตั้งหลายจุดบริษัทจ้างเธอมาแก้ปัญหาไม่ใช่สร้างปัญหาเพิ่ม รู้นะว่าเพิ่งเริ่มงานแต่ก็ไม่ควรพลาดเยอะขนาดนี้ไหม
เป็นไง โดนบ่นหูชาได้ดีน้อง
ทำอะไรก็ไม่ดี ทำอะไรก็ผิดหมด ทำอยู่คนเดียวยากก็ยาก เหนื่อยก็เหนื่อย เมื่อไหร่จะมีใครมาช่วยทำสักทีวะ สิงมาเลยก็ได้ จะได้จบ
อ้าวพูดเองนะฉันเนี่ยทำงานมาตั้งนานแล้วเนี่ยติดตรงที่ว่ามีใครเชิญสักที
ทำงานเว้ย
เฮ้ยน้อง บอกหน่อยดิ
รู้แล้วนะ ทำงานของแกไปเถอะ
ท่าทางมันคุ้นๆเลยวะเหมือนเคยเห็นที่ไหน
นี่เธอทำเองหมดเลยเหรอไอซ์
ครับ มันผิดเยอะเหรอครับ
เปล่ามันดีมากต่างหากฉันไม่เคยเห็นงานที่ perfect แบบนี้มานานแล้ว เหมือนกับ
เหมือนอะไรเหรอครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะเธอกลับไปทำงานต่อเถอะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ งานดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่โดนด่าเลยสักจุด
ฉันทำงานให้วันเดียวอารมณ์ดีขนาดนี้เลยเนี่ย
สวัสดีครับพี่นาย ไม่เป็นไร
งั้นวันนี้ลองทำเองแล้วกัน ฉันไม่ช่วยละ
ไอ้ ทำไมวันนี้ฉันโดนด่าอีกแล้ววะ วันนั้นเพิ่งโดนชมเอง
อืม แกทำงานแบบนั้นอ่ะไม่โดนไล่ออกก็บุญละถ้าฉันไม่สิงเนี่ยทำงานเองไม่ได้เลยใช่ปะ
ไม่ทำต่อแล้ว นอนต่อแล้วกัน
อ่ะ ไอ้นี่
พี่เป็นพนักงานใหม่เหรอครับ นี่พี่หน่องเขาบอกเลยว่าจะมีคนมาเพิ่ม
ฉันไม่ใช่พนักงานใหม่หรอกจริงๆแล้วฉันอยู่มาก่อนแกอีกอยู่มาตั้งแต่บริษัทก่อตั้งเลยอะ
โห แล้วพี่ไปไหนมา ไม่มาสอนงานผมเลย ปล่อยให้ผมงงอยู่คนเดียว
ฉันก็อยู่ที่นี่ตลอดนั่นแหละออกจะเด่นแกไม่หันมองบ้างอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะพี่ ผมเห็นแต่พี่นาย
เออน่ะช่างมันเถอะแต่ฉันเห็นแกทำงานแล้วมันเหนื่อยใจว่ะแกอะช่วยทำงานให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ปะ
ใครมันอยากจะทำงานห่วยวะพี่ เอาจริงนะ คิดว่าผมชอบโดนด่าเหรอ ผมไม่ใช่โรคจิตซะหน่อย
เอ้า ไม่ชอบแล้วทำไมยังทำอยู่อ่ะ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เพิ่งจบมา มาทำงานที่นี่ที่แรก คนสอนก็ไม่มี พอเจอพี่หน่องก็เอาแต่บ่นๆด่าๆ ไม่สอนผมสักอย่าง
ถามจริงนะนี่แกไม่คิดจะเรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างเลยเหรอฉันทำงานให้แกดูก็ตั้งหลายรอบทำไมไม่หัดจำแล้วนำไปใช้บ้าง จะต้องให้จับมือเขียนเหมือนเด็กอนุบาลเลยไหม
พี่คิดตามนะ ผมจบมารับเงินเดือนเริ่มต้น เพื่อให้คนสอนงานเพื่อเก็บประสบการณ์ แต่นี่อะไรให้มาเรียนรู้เอง พี่ก็รอต่อไปแล้วกัน
ถ้ามัวแต่งอมืองอเท้าแบบเนี้ยไปที่ไหนก็ไม่เจริญหรอกบอกให้
ผมไม่สนหรอก
แล้วแต่จะคิดนะชีวิตคนละแบบ
นี่เครียดจนฝันเป็นตุเป็นตาเลยเหรอวะ ทำไมมันต่างกันขนาดนี้วะ งานอันนึงโคตรดี งานอันนึงโคตรแย่ โอ้ย ฮะ7 โมงแล้ว สายแน่สายแน่
แก้ปัญหากันเองเลยไม่ช่วยแล้ว ถ้าขืนยังจ้างมันอยู่บริษัทเจ๊งอะไม่รู้ด้วยนะ
ทำไมไม่มีใครเช็คเมลเลยล่ะงานลูกค้าเร่งจะเอาวันนี้แล้วด้วย
ผมไม่เห็นเมลจริงๆอะพี่แต่ผมว่าไฟล์เก่ามันน่าจะมีอยู่นะ
มันจะทำออกมาไม่ทันนะสิ ฉันต้องหาข้อแก้ตัวแล้วมั้ง
จะช่วยดีป่ะเนี่ยถ้าช่วยพวกนี้ก็ไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองแต่ถ้าไม่ช่วยบริษัทก็จะแย่เอา
พี่หน่องครับผมถามโรงพิมพ์ให้แล้วถ้าเราเล่นก็น่าจะเสร็จทันครับแล้วเราค่อยมาพบกันอีกที
นี่แกหายไปไหนมาทั้งวันฉันน่ะเครียดจะตายอยู่แล้ว
ก็ผมไปเคลียร์ที่โรงพิมพ์มาครับเมื่อเช้าผมเห็นเมลไม่ได้อ่านก็เลยไปเคลียร์ที่โรงพิมพ์ให้ยังไงงานเราก็เสร็จทันครับ
ไอ้น้องรักแกนี่มันอัจฉริยะจริงๆเรารอดอะไรครับพี่น้อง
นี่ทำเองจริงๆเหรอผีเข้าหรือเปล่า
เปล่าครับพี่
ไปนายเรารีบไปเคลียร์งานกันเถอะ
ผมลองพยายามด้วยตัวเองแล้วนะ
เฮ้ยทางนี้อยู่ตรงนี้เว้ย
โห5 ทุ่มแล้วเหรอวะเนี่ย
วันนี้แก้ปัญหาได้ดีเลยนะ
อ้าวพี่เจอกันอีกแล้วนะ ผมก็ลองทำตามที่พี่บอกลองกลับไปศึกษาด้วยตัวเองดูมันก็ไม่ได้ยาก แล้วผมก็ไปดูงานที่พี่ทำ พี่เก่งมากเลยอะโคตรสุดยอด
ไม่ต้องชมฉันหรอกฉันก็แค่อยากให้งานมันออกมาดีสุดท้ายมันก็ดีทั้งกับตัวแกเองและบริษัท
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ช่วยสอนงานผม
โอเคฉันจะได้หมดห่วงสักที
นี่ครับบอส พี่หน่องครับ คนในรูปนั้นคือใครเหรอครับ
อ๋อ เนี่ยเขาชื่อเป้ เคยทำงานอยู่ที่นี่ ทำงานเก่งมากซะด้วย เสียดายไม่น่าอายุสั้นเลย ขอบใจเธอมากนะที่ช่วยฉันทำงาน เธอทำงานดีขึ้น ผลประกอบการก็ดีขึ้น ฉันเลยอยากเลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็นหัวหน้าทีม
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่หน่อง
อืม
อ้าวพี่ หายไปไหนมาเนี่ยไม่เจอเลย
จะมาเจอทำไมล่ะนายก็ทำงานได้แล้วนี่ เก่งกว่าฉันอีกมั้งเนี่ย
ก็ได้พี่สอนมาทั้งนั้นแหละครับ
นี่ ฉันจะมาบอกว่าฉันจะไปเกิดแล้วนะ นายอยู่ที่เนี่ยก็ตั้งใจทำงานดูแลบริษัทที่ดีด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะสานต่อเอง ขอบคุณนะครับพี่สำหรับทุกอย่าง